เอาละฮะสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะ Soul Zero วันนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ นายพล Feixiao ของเราเข้ามาในตู้กาชาแล้วนะฮะ มาสักทีหลังจากที่เรารอกันมาอย่างยาวนาน ได้แต่ดูคนอื่นเขาไลฟ์สด <laughs> ได้เห็นแล้วแบบแม่งเอ้ยอยากเล่นว่ะอยาก อยากใช้ ทรัพย์สินที่มีอยู่ <laughs> ในการเกลือไม่ใช่เฮ้ยได้ห้าอันละโอเคโอเคได้เลยแล้วกัน อันนี้ <laughs> ยังแลกไม่ได้ต้องไปรอเปิดก่อน โอเคครับวันนี้ผมก็เตรียมเพชรมา อ่าสองหมื่นหนึ่งพันเพชรนะเออคือผมเพิ่งเข้าไปไม่กี่รอบเองนะเพราะว่า ทั้งวันนี้ผมเข้าไปแค่ฟาร์มของอ่ะเออเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็เลยยังไม่ได้รับ ขอรับเลยแล้วกัน จากไอ้ คลิปรอบที่ผมไปเล่น เอ็ม โอ ซี ผมสังเกตเห็นว่าเสียงมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผมก็เลยลองลดเสียงดูไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่า นี่หนึ่งพันจุกๆแล้วก็อีกหนึ่งตั๋ว ให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อน่าจะชวนเพื่อนหรือเปล่า โอเคโอเคเราไว้ค่อยคุยกัน ไม่ได้พากูยังไม่ได้รับสักอัน เอออันนี้น่าจะต้องเล่นอีเวนต์ โอเคมา อย่างแรกเลยนะครับเราก็ในเมื่อเราจะมาเปิดท่านนายพลเนี่ยเราก็ต้องไปทดลองใช้กันก่อนเลยโอ้โห คือได้ได้เพชรทุกตัวไหมเฮ้ยได้เพชรทุกตัวเลยเหรอเอาวะที่เป็นห้าดาวนะเออเพราะสี่ดาวไม่ไม่ได้เพชรเออโอเค โอเค ในเมื่อเราจะมาเปิดท่านนายพลแล้วก็ ทดลองเล่นท่านนายพลดูก่อนเลยแต่ว่าผมจะทดลองเล่นแค่ของท่านนายพลนะเพราะว่าถ้าหากให้ทดลองเล่นทุกตัวนี้น่าจะยาวมาครับ Feixiao ท่านนายพลผู้นำชัย โอ้โห สวยมาก อืมเชิดไปหนึ่งที ไม่งื้อคือถ้าดูในแอนิเมชันน่ะมันจะมันจะน่ารักนะแต่ว่า ถ้ามาดูในเกมอะโมเดลมันทำสาว โอเค มา
省点时间。
สุดยอดเทคนิค ที่เอาไว้กวาดมอน ปึ๊บ คือไม่มี achievement เลยเหรอโอเค ไปแม่ง
一块来吧。
ยิ่งรวบได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายก่อนกูยังไม่ทันได้ใช้อันติ อะไรวะเนี่ย อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้ทดสอบเทคนิคใช่ไหมโอเค <laughs> กูนึกว่ามาถึงปุ๊บตายเลย โอเคโอเคอันนี้คือสู้จริงแล้วใช่ไหมโอเค นึกว่าไม่มีให้สู้โอเคไหนดูสิเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเดิมเนาะไปครับ
省点时间。
รวบอีก
蚊子是个大家伙，留给我吧。
มีอีกวะ มันอยู่ได้นานแค่ไหนอะมันอยู่ได้นานเรื่อยๆเลยเหรอ แค่โทรศัพท์กูไม่แหลกก็บุญแล้ว
一块来吧。
รู้สึกจะร้องไห้ที่มันไม่กระตุก ไปละหนึ่ง ไปละสองอ๋อแต่ละ wave ได้ stack ทีละหนึ่งเลยเหรอเนี่ย โอเค เข้าสู่ skill ซึ่งเราไม่อ่านอยู่แล้วนะครับ ตีปกติก็คือตีปกติแหละ
真不懂礼貌。嘿嘿，
เขามีให้เราเล่นแค่นี้เราก็เล่นแค่นี้ follow up
该出 师了，
follow up ไม่ lag โอเค สวย
辛苦您。
อ้าว ulti ได้แล้วเนี่ยไม่เป็นไร
又想被揍了。
อ่า ตีปึ๊บปึ๊บ follow up ไหมไม่เนาะ skill lag เปล่า
不必后悔。
ไม่ lag ulti
不行，看，
follow up ต่อ
我将寻征追猎，
เฮ้ยหวั่นใจ lag จังเลยอ่ะ
万载长胜。
เชี่ยไม่ lag อ๋อกดผิด มันต้องกดดาบนะ เออ กดดาบอีกรอบนึงแต่มอนมันตายแล้วนะกดอีกรอบนึง เอื้อไอ้เหี้ย lag อยู่นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร
是时候展现真
ก็ยังพอได้อยู่
左青龙，右白虎，少吃碳水化合物。
อย่างน้อยก็ไม่เหมือนอัครอน
啊！
อันนั้นเนี่ยคือยัง lag follow up ปะ ไม่เหรอ โอเค
该出师了。
ตีธรรมดาอีกรอบนึง
我将寻征追猎，万载长胜。
จ่ายแม่ง กด auto ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ตีขวาน ขวาน ขวาน ขวานอีกรอบนึง แล้วก็ดาบสองรอบ แล้วก็ต่อยไปทิ้ง โอเค ulti ไม่ lag แค่นี้ผมก็ยิ้มแล้วครับ เพราะว่าดูจากเอฟเฟกต์แล้วแม่งอลังการใช่ไหม ได้มาอีกยี่สิบเพจโอเค ในเมื่อ ทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสรรพแล้วเราไปเปิดที่ไหนดีวะเนี่ย เปิดที่ รถไฟแล้วกัน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โถผมก็นึกว่าพี่อาเจนติจะมา แต่ว่าเป็นพี่เหรอเนี่ย เป็นนายพลเหมือนกันใช่ไหม ฮะก็ฝาก ฝาก ฝากเรียกนายพลอีกคนนึงมาด้วยได้ไหมฮะ ฮะ พี่จิงเหยียน พี่เรียกนายพลอีกคนนึงมาได้ไหมครับ เขาเขาเป็นนายพลเหมือนกับพี่เลยอ่ะ เออ เรียกเรียกเขามาหน่อยนะ เพราะว่าจากใน พี วี ไอ หรือว่าใน ไอโปรโมทโปรโมทตัวละครอ่ะ เห็นอยู่ด้วยกันนี่กินเหล้ากันอยู่อ่ะ เออ พาเขาไปเก็บแล้วพามาส่งผมหน่อยได้ไหม โอเคมา ฝากด้วยนะพี่จิงเหยียน เรามีอยู่แปดโล เหมือนว่าจะแลกได้อยู่นะ แลกให้มันเป็น แลกให้มันเป็นสิบพอดี โอเค ไหนดูสิสะสมเท่าไหร่วะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด โอเค ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็ สามสิบเจ็ด เฮ้ย ยังไม่ออก โอเค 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 ก็ถือว่าปกติ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด คืออันนี้ผมบ้านผมฝนตกอยู่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงฝนตกหรือเปล่า นี่ไง ใครบอก ใครบอกว่าโมสูออกยาก เจอกูโลแรกออกเลย แต่ขอ อี สองนะ แต่ขอ อี สองนะ เป็นไง โมสูออกยากเหรอ ผมไปดูจากสตรีมเมอร์เขามานะ เห็นออก เห็นบ่นกันออกยาก เป็นไง โลแรกออกเลยโมสูกู เยี่ยมีมีไปลงช็อตแล้วว่ะ เออเท่าไหร่แล้ววะ ไม่เป็นไร ยังไงก็สามเจ็ดนะเนาะ มีเบิ้ลไหมมีเบิ้ลไหมสี่ดาวอ่ะ มีไหมมีไหมโถ่ไม่มีอะดิ ยังไงได้ละ <laughs> นี่มัน เอ็ม ซี ล่าสังหารนี่นะ ใครเว็บแรกใครมองเป็น เอ็ม ซี บ้าง <laughs> เหมือนอยู่นะ เออ เอ็ม ซี ล่าสังหารสายฟ้าเป็นไงล่ะมึงเอ้ย โอเค สี่สิบเจ็ด พี่จิงเหวียน พี่จิงเหวียนครับ โอ้ยยังไม่ออกเหรอ สี่เจ็ดโอเคโอเคโอเค คือผมมาเปิดแค่ตัวนะ คงไม่หวัง light cone อ่ะ เพราะว่าผมจะเปิดหลิงชา เพราะว่าหลิงชาจะเอามาเล่นกับไฟไฟ เฮ้ย โอ้ยดีดีดีโอ้ย แม่งเพิ่งได้ซ้อนสองเองกู เอ้ยแต่ว่าสี่ดาวออกไปแล้ว กูก็ไม่ได้ตัวแล้วดิ อ้าวถ้างั้นพี่โมสูก็บิดกูนะ พี่โมสูบิดกูแล้วหนึ่ง ห้าสิบเจ็ด ออกมาออกมายังวะเรามารอลุ้นกันว่าจะได้โมสูหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขาบอกออกยากมาก นี่ไงลูก้ามาแล้วหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ต้องลุ้นเลยสัตว์ไอ้ลูก้าสองโอ้โห ขอเปลี่ยนเป็นโมสูแทนได้ไหม เริ่มแล้ว กูเริ่มโดนอิทธิฤทธิ์โมสูแล้ว อันนี้หกสิบเจ็ดนะ หกสิบเจ็ดอ่ะยังไม่ออก โอเค โอเค ใช่ไหมวะ หรือว่ากูนับผิดแล้วเนี่ย อ่ะหกสิบเจ็ดผมนะครับ มาโมสูหน่อย โมสูหน่อย คือขออย่างน้อย อี สองอ่ะได้ไหม นี่ไงเฮอร์ต้าใส่หน้ากูเลยไอ้สัสเมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดป่ะ หรือหกสิบเจ็ดนะ ถ้างั้นอันเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดน่าจะต้องออกแล้วล่ะ ยังไม่ออกแปลว่ากูนับผิด หรือมันลึกวะ โมสูหน่อยไหมโมสูหน่อยนะ เออ ไม่ได้อยากได้เลยธัญญากูไม่มีตัวใช้เลยห้าดาวเนี่ย นี่ไง ตัวที่สองมาแล้ว ขาดอีกตัวนึงขาดอีกตัวนึงโอเคโอเค skip เลย skip เลยปึ๊บอ๋อเพิ่งเห็นได้สี่ดาวสองนี่หว่า โอเค อันนี้เท่าไหร่แล้วอะเออยังไงมันก็ออกอะรอบนี้ต้องออกอะถ้าไม่ออกนี่คือแปลก โอเค ออกแล้ว มามามาคือไม่มีการันตีด้วยนะ ไม่มีการันตีด้วยนะ เพราะเพิ่งเปิดหยุดลี่ไป อ๋อแหลกแหลกแหลกนี่เปิดกาชากูยังแหลกเลยเนี่ย ปึ๊บเวชชิงคอกอ้าวออกเลย ไม่หลุดด้วยไอสัตว์เอ้ยนึกว่าเยี่ยนชิงจะมาเมื่อกี้ <laughs> คือขึ้นล่าสังหารนี่คือแบบเยี่ยนชิงหรือเปล่าวะ โอเคโอเคลุ้นโมสูเพราะว่าต้องเอา อี สอง โอเคไม่ได้แล้วสัตว์ อันนี้คือเปิดเอาโมสูนะ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ ลืมดูเลยอ่ะ อ๋อออกออกสองใช่ไหมเมื่อกี้แปดเมื่อกี้แปด สิบแปด หาโมสู ไม่ได้ เปิดต่อดีไหม เปิดต่อ ถ้าเปิดต่อ ไปเปิดโรบินดีกว่าเพราะว่าเผื่อได้แล้วเอามาเล่นด้วยกันโอเค อ่า ยี่สิบแปด โอ้โหเชี่ยมันเอากูหนักจัด สามสิบแปด โอ้โห สี่สิบแปด พอแล้วนะพี่โอ้โหเชี่ยกูโดนเล่นแล้ว ห้าสิบแปดโอ้โหเอาเฮียแล้วกูได้โรบิน ห้าสิบแปดออกโรบินเลย What the fuck โมสูกูได้หรือยังเนี่ย กูไม่ได้ด้วยแต่กูได้โรบิน แล้วหลิงชากูทำไงอะ เออแล้วแล้วหลิงชาผมทำไงครับ อาจจะเออ คือเปิดทีละโลได้ไหม เมื่อกี้ออกเท่าไหร่อ่ะ โรบินกูออกเท่าไหร่กูลืมดูโลอีกอะ อ่าเปิดเปิดต่อไปอีกหน่อย โมสูโอเคโอเคครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วโอเค อิโดรอนสองอีเหี้ยได้ยากแต่ละมึงเอ้ย โอเคโอเคไอ้เชี่ยได้โรบินแถมเฉย แล้วหลิงชาผมจะทำไงอะครับ ยังดีนะมีนี่แรกอยู่อะได้เท่าไหร่สิบสี่ในนี้มีปะ มีแลกมาเลยแล้วกัน โห โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันเลย เราไปดูปั้นกันเลยดีกว่าคือไปฟาร์มของมาแล้วเรียบร้อยขอบคุณมากเลยพี่จิงเหยียนขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ไม่หลุด ไม่นึกว่าโรบินจะออกด้วยนะเนี่ยคือแบบโรบินออกอ่ะเฮ้ยเฉยเลย ถือว่าโอเค ผลประกอบการคือแบบ อยู่ๆโรบินก็ออก คือไม่ได้หวังไม่ได้หวังเลยเนี่ยคือโรบิน <laughs> โรบินเนี่ย แล้วก็โมสูไปปลดอิโดรอนไหมเขาบอกว่า อี สอง คือจะเก่งขึ้นมาแต่ว่า
药青的每一处都可能是。
ถ้าหากยังไม่เล่นเนื้อเรื่องเนี่ยคือมึงอัพเทสไม่ได้ไง ใช่ไหม คือถ้าไปเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยเออครับผมครับโอเคคือยังไงผมก็ไม่อ่านอยู่แล้วนะคือ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคืออ่านอ่านอ่านเออแต่ไม่อ่านละเอียดขนาดนั้นโอเคโอเค มามามา กูลืมไปว่ากูไม่มี อ่า ใส่นี้ไปแล้วกันอย่างน้อยก็ห้าดาวเลือดจะได้เยอะๆหน่อย คือใส่เอาเลือดล้วนๆอ่ะ โอเคอัพตัวก่อนอัพตัวก่อน ใช่ไหมกูคงไม่ได้ฟาร์มมาผิดใช่ไหม
往前奔跑，
ไอของอัพเนี่ย
路没有尽头。
ไม่หลุดแถมได้โรบินไม่อยากจะเชื่อ คือไม่ได้กะให้ออกเลยนะเมื่อกี้เพราะว่าผมจะเอาหลิงชา แล้วแล้วหลิงชาคือยังไงอะผมจะเอา แอล ซี ด้วย
往前奔跑，
คือทีแรกเนี่ยผมฟาร์มกะว่าจะเอามาเล่นกับอะไรนะโมสู
路没有尽头。
โมสูคือแบบยังไงก็อัพถึงแน่นอนอะแต่คือแล้วทีนี้โรบินออกกูต้องไปอัพโรบินมาวะ เออไม่กระทบสีม่วงเลยเว้ย
光到达终点
นี่ไงเรียบร้อยเต็มแล้วฮะ
还远远不够。
ไปอัพ test ต่อ <laughs> อัพไปอันไหนอัพได้อัพไปครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
太慢了，还能更快。
เอาอันใหญ่ๆก่อน
太慢了，还能更快。
โอ้อย่าพึ่งดีกว่านะ ตีธรรมดาเราคงไม่อัพนะฮะเอ้ยเดี๋ยวทำไมกูไปอัพอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ยังไงก็ผมเตรียมของไว้น่าจะถึงโอเคถึงละ แม่งเอ้ยแมลงจากไหนบินเกาะหน้าจอโทรศัพท์กูเนี่ย เราจะอัพไอพรสวรรค์กับอันตินำนะ เอียอยู่ๆก็ได้โรบินไม่อยากจะเชื่อสายตา โอเค มาถึงนี่แล้วเราไปอัพข้างดีกว่านะ เออคือกดไม่ติด อันนี้ใช้สีม่วงอย่าพึ่งดีกว่า อันนี้ใช้สีฟ้า แล้วก็อันนี้ใช้สีม่วงชิบหายแล้วกดอะไรกดอะไรกูเนี่ย ต่อไปใช้สีม่วงหมดเลย โอเคเราอัพอันนี้ เรายังไม่ต้องอัพดีกว่าแล้วก็ไปแลก แลกให้หมดเปลี่ยนเป็นสีม่วงให้หมด โอเค เอาสักเจ็ดแล้วกันนะเพราะว่าต้องเอาไปอัพโมสูต่อ อือฮึ อันนี้เป็นคลีเนาะเออเอาคลีแล้วกัน ไอ้พวกคลีนี่เอาก่อน อือฮึ โอเคไว้ประมาณนี้ เฮียแล้วคือไม่ได้ฟาร์มของโรบินน่ะแล้วโรบินผมใส่อะไรอ่ะ โรบินผมใส่อะไรอ่ะใส่เมจิคฮอกเหรอ คือไม่มีของใส่ให้โรบินเลย แล้วโมสูผม อัพ test ยังไงอ่ะ แล้วโมสูผมใส่อะไร ใส่ด้านเหิงไหมทำอะไรได้วะ เอ ที เค โมสูผมใส่เพิ่มขึ้น คืออยากได้เคลียร์นะ damage จากการโจมตีปกติและ skill ต่อสู้ ไม่นับ follow up ชิบหายละ ทำให้ความเร็วของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นไม่จำเป็นอ่ะ มีอะไรอีกวะ ผมไม่มีเลย damage เพิ่มขึ้นต้องไปใส่ตั้นเหิงก็ได้ไป คือยังไงมัน ก็ไม่มีอะไรใส่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆละเราเราถอดของมีนาไปให้ Feixiao ใส่ แต่ว่า Feixiao อ๋ออยู่ข้างบนละเพราะว่าอัพเวลมา ติดดาวไว้ก่อนเลยครับ นี่อย่างนี้แหละ ใส่ของมีนา อันนี้เป็นอัตราคิหก อันนี้อัตราคิแปดเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> มีนาขอยืมก่อนนะ แล้วก็รองเท้า เอช พี อ๋อรองเท้า เอช พี นี่กูเอาไปให้นั่นใส่นี่หว่า ได้ไม่เจ็ดผ้าแล้วก็แข็งเอา เอ ที เค ไปใส่ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ของมีนา ไหนดูสิหกสิบหกชิบหายแล้วจะคีไหมเนี่ย แย่เลยท่านนายพลแย่แล้ว เดี๋ยวผมลองไปหาที่เทสก่อนนะ โอเคเรียบร้อย อันนี้ อันนี้เป็นเซตมีนาเบรกของผมนะ คือแบบ มีผมเล่นสองสายเออส่วน test ก็คือมันใช้ของเดียวกันกับไอ้ Feixiao อุ้ยเชี่ยแต่กูเอา สีฟ้าอัพเป็นสีม่วงหมดแล้ว แล้วกูจะอัพโมสูยังไง เดี๋ยวลืมคิดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดูดิอ่า มีห้าสิบใช่ไหมแต่ว่าไอ้พลังงานสำรองบุกเบิกเรามีเยอะอยู่ มันตันได้แค่ไหนอ่ะเพราะว่า อ๋อตันได้ทีละยี่สิบสี่อ่ะ โอเคเอาสัก เอ่อเอาสักเท่านี้ก่อนแล้วกัน กลายเป็นร้อยเก้าสิบโอเค เราไปหาฟาร์ม ฟาร์มของดีกว่า เอ้ยไม่ใช่กดผิดมันต้องกดนี้ดีกว่า คือมึนหมดละ ฟาร์มของฟาร์มของฟาร์มให้โมสูแล้วกัน หรือว่าฟาร์มให้โรบินดิ อยู่ๆก็ได้โรบินเฉย เงี้ยแล้วผมจะทำตัวไงถูกอะครับเนี่ย โรบินใช้อะไรอัพอะ ไม่ใช่กดนี้ ใช้นี้เหรอโอเค ไปไปไป เฮ้ยแล้วโรบินไม่หลุด rate ด้วยไง อันนี้ผมจะเล่นให้ดูก่อนแล้วก็ค่อยจบคลิปนะ <laughs> ลืมจัดทีม จัดทีมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องกดนี้สิเออปึ๊บ แล้วก็ นี้ เอาใครไปอีก เอากาลักเกอร์ใครที่ตีไปบ่อยอีกคนนึงเอานี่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 ลองดูลองดูลองดู ใช้งานทีมนี้ใช้ปึ๊บ กดก่อนเลยก็ได้เนี่ยปึ๊บ
桃花引落飞。
แล้วก็ลนเหมย
余音不绝。
กาลักเกอร์ไปทีนึง สวยครับ ใช้ทีมได้แหละ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Feixiao อันไม่ใช่
省点时间。
คือมันจะไม่ขยับใช่ไหมนี่ ตีไป
一块来吧。
กด auto ไว้หรือเปล่า
周而复始，
คือมันจะแย่มากเลยนะถ้าหาก
慢慢来。
คือมันจะแย่มากเลยถ้าผม อัดเสร็จทุกอย่างแล้วแต่มัน
是时候展现真招！左青龙，右白虎，小气碳水化合物，开张！
มันไม่มีเสียง แหลกๆอยู่เนี่ย
师傅，停！
แล้วความเร็วขึ้นอีก
比划比划，
จ่าย skill
给你不必不回。
follow up follow up อีกรอบหนึ่ง follow up อีกรอบหนึ่งแล้วก็ skill แบบเสริมพลัง แล้วก็ตีธรรมดา แตก
就这点水平。
<laughs> อะไรวะเนี่ย อาตีปุ๊บ มาครับ
我将寻征追猎，万载长胜。
ultimate กดแบบรัวๆ โอ้โห ไม่ขี้เลย สี่หมื่นหก
无惧无畏，
ปึ๊บ โอเค ไม่ขี้
不行。
ไม่ขี้อีกแล้ว ไม่ขี้อีกแล้ว
值得研究。
ตีธรรมดาไป แล้วก็ ulti
生命里的每一
ดูดิจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า damage
都有被风吹落的那一天。
该出师了！
ตีธรรมดา แล้วก็ตีธรรมดา ulti ปราดทั้งหน้าจอ
朋友们，尽情享用吧。
ตีธรรมดาอีก ต้องเข้า turn ใช่ไหมมันถึงจะ follow up
爪牙磨钝吗？不必不回，
สักหน่อยแล้วกัน
开吧。我将寻征追，万载长胜。
จบแบบสวยๆ เฮ้ย นี่ไง แรงขึ้นแล้ว แปลว่ามันคี เฮียมันไม่คีหกพันแต่ จะบ้าเอาต่อต่อต่อ อันนี้เรา
周而复始。
เราเล่นเองนะครับผมอย่าไปให้บอทเล่นนะ
是时候展现真左青龙，右白虎，小气碳水化合物，
มันอาจจะเอา ulti Feixiao ไปใส่ลูกน้องได้ follow up ไปหนึ่ง จ่าย skill
辛苦您。
แล้วก็
比划比划，给你五秒。
จ่าย skill
无惧无畏，
follow up
不行。
follow up แล้วก็ follow up อีกรอบหนึ่ง
又想被揍了？
แล้วก็ตีธรรมดา ไอ้นี่เคาะลวนเหมย โอเค เรียบร้อยลวนเหมยทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับผม ไม่ได้เอามา buff นะ เอามาล่อเป้า
不用管我。
ก็มันตีลวนเหมยได้ยังไง กูอยากจะรู้
不必不回。
ตี follow up ตี follow up
不行。
เสริมพลัง
啊，有了！
ulti
是时候 展
follow up ไหม
左青龙，右白虎，小气碳水化合物。
ต้องไปปั้นโม่สูอะ
优美的姿势。
คือมันน่าจะแบบ คนละ feel เลยอะนี่ไงทำหน้าที่ได้ดีมากเลยครับรวนเหมย
生命里的每
คือแบบมันรู้อยู่แล้วไงว่า
都有被风吹落的那一天。
เราจะได้ skill
走近点，让我瞧瞧。
มันก็เลยตีเพื่อแบบสกิดนิดนึง
朋友们，
ให้ได้ ulti เออ
请享用吧。
เพื่ออะไรวะ มันไม่สมควรเลยเนี่ยตัว
爪牙磨钝了，
จ่าย
无惧无畏。
เต็มแล้ว โอเค follow up อีกรอบนึง follow up อีกรอบนึง follow up อีก มันตันสิบสามนะครับ
我将寻征之万载长盛。
ปึ๊บ ดาบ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 
大劫已定。
คิสองหมื่นโอเค ตีฟึบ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 นี่เหี้ย damage เท่ากันกับที่มาเสริมพลังเลยฮะ
慢慢来，
จ่าย skill ครับ
周而复始。
แล้วก็จ่าย skill ครับ
这不停，
ulti ครับ
比划比划，
是时候展现
给你五秒。
คือเปิดมาก็จ่ายไปสาม skill แล้วนะ
左青龙，右白虎，小鸡碳水化合物，
ถ้าหากไม่ใช้เทคนิคของรนเหมย แต่ถ้าถามว่ามันไหมก็
不必不悔。
ใช้ได้ คือ ulti ได้แล้วอะไป
我将寻万载长盛。
ขวาน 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 ขวานอีกรอบนึง แล้วก็ดาบ ดาบ ดาบ ดาบ
大劫已定。
อื้อคิหมื่นหนึ่ง
偷袭！
คือหมื่นหนึ่งจริงๆอะ
这下还行。
不讲武德！
อ๋อฟื้นแล้วเหรอไวจัง
爪牙磨钝了，
จ่าย skill
无惧无畏。
follow up
不行。
เสริมพลัง กูเลยไม่ได้ point เลย follow up อีกรอบนึง ตีธรรมดา ได้ stack
走近点，让我瞧瞧。
ตีธรรมดา ปาดหน้าเค้กหนึ่งที กูปาดคืนมั่ง
朋友们，请享用吧。
ปึ๊บ follow up ไหม ไม่ ตีธรรมดาแบบเสริมพลัง แล้วก็จ่าย skill
不攻自破，不必不悔。
follow up ปึ๊บ follow up อีกรอบนึง follow up อีกรอบนึง โอเค follow up บ่อยจังวะ ถ้าโทปาร์ตนี่น่าจะมันเลยนะเนี่ย
慢慢来，本质如一。
แล้วก็จ่าย skill
辛苦您！
ulti ไป
是时候展现左青龙，右白虎，小鸡碳水化合物，开张！
ไอ้เหี้ยอย่างมันน่ะ อยากอยากเล่นโมสูแล้วอะ
无惧无畏，开门！
ปึ๊บ
走近点，让我瞧瞧。
ตี ulti
我将万载长盛。
ขวาน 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 ขวานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดาบ ดาบ
大劫已定。
แล้วก็จบ คลิก คือมันไม่ได้ ulti ของโรนเหมยไงมันก็เลยแบบ
没有人，生命里的每一片都有被风吹落的那一天。
damage จะไม่แรง โอเค ตีธรรมดา แล้วก็ตีธรรมดา จ่าย skill
比划比划，不必不悔。
follow up follow up อีกรอบหนึ่งของมีนา แล้วก็ follow up ของ Feixiao แล้วก็เสริมพลังของมีนา แล้วก็ตีธรรมดาของกาลเกอร์ ulti กาลเกอร์
朋友们，请享用吧。
แล้วมอนก็แตก ตีธรรมดาแบบเสียพลัง แล้วก็ skill
无惧无畏。
แล้วก็ตาย ฟาร์มรัวๆยี่สิบละ ใช้หกสิบห้านะ ถ้าจะเอาเวลแปดสิบ น่าจะทุกตัวเลย
慢慢，周而复始。
โอเคกำลังเพลินเลยนะเนี่ย
不必不悔，不行，
ตีธรรมดา โอ้ย ลืมกด ulti กดเลยก่อนแล้วกัน
我将寻这万载长胜。
ไม่ ขวาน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 
大劫已定。
อืม โอเค โอ้โห เชี่ยมันตีหล่นเหมยนะ แล้วมันแค่สะกิดไปโดนกาลเกอร์เฉย
尽情享用吧。
ๆคือหล่นเหมยอะครับ จะบ่อยอะไรขนาดนั้น ปึ๊บ
无惧无畏。
follow up เสริมพลังของมีนา ulti follow up อีกรอบ
是时候展左青龙，右白虎，小气碳水化合物。
โอเค follow up มันดูเบาๆอะแปดพัน
值得研究。
ตีธรรมดาไป ในลุกขึ้นมา ตี Feixiao ดีมากครับ แล้วก็ตี
爪牙磨钝了，
Feixiao ตี
不必不悔。
follow up ของ Feixiao follow up ของมีนา
不行，
follow up
开慢，
แล้วก็ ulti
我将寻真万载长胜。
ซ้ำศพเลยก็แล้วกันนะ
大劫已定。
คือมันจะเกินหกหมื่นไหมอ่ะ ไม่อ่ะ โอเค ไป ตีธรรมดา ตายครับ แล้วก็เสริมพลัง โอเค ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ คือเขามาดูเปิดกาชานะ ไม่ได้มาดู test ตัวละคร
是啊，
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
已经结束了，很快吧？
ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บายครับ
省点时间。